อุ้ยควันอะไรอ่ะ หรือว่ามีไฟไหม้นะ อุ้ยไฟไหม้ หัวหน้าคะไฟไหม้ที่พักไฟต่อพ่วงค่ะกำลังลุกลามเอกสารค่ะ
ไหนไหน อุ้ยไฟไหม้แล้วแพนพลอยแพนพลอยไปเอาถังดับเพลิงเตรียมไว้เลย
ได้ค่ะ
มิ้น มิ้นมานี่ก่อน มิ้นเกิดไฟไหม้เดี๋ยวมิ้นอพยพผู้ปกครองมาไว้ข้างล่างเลยนะโอเคเรียกกิ่งแก้วมาที่
จริงค่ะพี่โตหน่อย
กิ่งแก้วเดี๋ยวกิ่งแก้วเกิดไฟไหม้ขึ้นกิ่งแก้วเตรียมรอเลยนะ
สวัสดีค่ะ Rajanukul ค่ะ โอเปอเรเตอร์ค่ะ
ครับช่วยโค้ดเอที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่งนะครับ
รับทราบค่ะ สักครู่ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประกาศโค้ดแดงหนึ่ง ที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่ง
ค่ะผู้ปกครองคะครูมิ้นมีเรื่องแจ้งค่ะเนื่องจากได้รับแจ้งว่า
อาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสาม โค้ดแดงหนึ่ง
มีกลุ่มควันนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดไฟไหม้เนาะ
ที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่ง อาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสาม
ทีนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะจะ
โค้ดแดงหนึ่ง
พวกเราจะอพยพกันก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะเดี๋ยวให้ผู้ปกครองพาเด็กๆนะคะ
ที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่ง อาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสาม
เดินออกจากบริเวณแล้วก็ให้ก้มต่ำหรือว่าหมอบคลานบริเวณที่มีควันเยอะๆนะคะอ่ามาเลยทุกคนตามมานะคะเดี๋ยวคุณมิ้นเดินนำ มาค่ะ ก้มลงมาค่ะก้มต่ำลงมาก้มต่ำลงมา ก้มต่ำลงมาเด็กๆคลานลูกคลาน คลานมาเลย เก่งมากเก่งมาก
มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหม มีใครยังอยู่ที่นี่ไหมครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ ลงมาเลย มาค่ะ
เป็นไงบ้าง
สามารถดับเพลิงได้ค่ะ
โอ้ยงั้นพี่หนูกับแพนพลอยไปรอข้างล่างเลยอ่ะเร็วเร็วเร็ว เอาลงไงรอข้างล่างเลยนะงั้นดับเพลิงวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวจะมีทีมมาช่วย ไอ้ไฟไหม้ตรงจุดไอ้ปลั๊กไฟตรงเนี้ยแล้วฉีดแล้วควบคุมเพลิงไม่ได้
ครับได้ครับได้ครับ
แจ้งแจ้งความอำนวยการวสองครับ พบเหตุเพลิงไหม้จริงบริเวณ
ไม่อย่างแรง
ตึกชมพูประทีป ชั้นสามหอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่งประเมินสถานการณ์แล้วไม่สามารถจะทำการดับเพลิงได้ ขออนุญาตแจ้งตัดไฟครับ ทราบ รับทราบครับ
ไฟครับตัดไฟครับ
ตัดไฟเลย
ดำเนินการตัดไฟได้ตัดไฟ
มาแล้วค่ะ อ่าตอนนี้มีคนได้รับบาดเจ็บไหมคะ
อ๋อไม่ได้รับรายงานเลยค่ะตอนนี้ไม่มีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบเอ็ด สองสิบสาม นับจำนวนนะคะ มีเด็กทั้งหมด สิบสาม ผู้ใหญ่ สิบหก บุคลากรอยู่ตรงนี้ ห้า แล้วก็อยู่ดับเพลิงข้างบน สอง คน ตอนนี้ยังขาดแม่บ้านอยู่ค่ะ
จุดรวมพลที่สี่รายงานจำนวนผู้อพยพเป็นเด็ก สิบสาม คน ผู้ปกครอง สิบหก คน บุคลากร ห้า คน มีผู้สูญหายหนึ่งคนคือแม่บ้านประจำหอออทิสติกหนึ่งค่ะ
รับทราบข้อมูลค่ะ ทีมดับเพลิงครับมารายงานตัวครับต้องหารายงานตัวครับ ทั้งหมดสี่ท่านครับดับเพลิงสองค้นหาสองครับ แจ้งกองอำนวยการแจ้งกองอำนวยการ ตอนนี้ทีมค้นหา พบผู้สูญหายแล้วเป็นแม่บ้าน มีการตื่นตกใจกลัวข้อเท้าเคล็ด แจ้ง ทีมฉุกเฉินเตรียมปฐมพยาบาลตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายลงไปใต้ตึก
ค่ะ ตอนนี้ได้รับแจ้งค่ะว่าข้างในนะคะกำลังส่งผู้ได้รับบาดเจ็บลงมานะคะ เป็นแม่บ้านซึ่งขาพลิกนะคะ แล้วก็มีอาการตื่นตกใจ ก็ขอให้ทีมฉุกเฉินนะคะ เข้าให้การช่วยเหลือที่บริเวณหน้าอาคารชมพูพันทิพย์ด้วยค่ะ
รับทราบค่ะ ขออนุญาตจัดทีมเข้าช่วยเหลือทันทีค่ะ
แจ้งกองอำนวยการจากทีมดับเพลิง ขณะนี้ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ขอให้ประกาศโค้ดแดงสอง
ค่ะ จากกองอำนวยการนะคะ
โอเปอเรเตอร์ค่ะ
โอเปอเรเตอร์ช่วยประกาศแจ้งโค้ดแดงสองค่ะ เนื่องจากทีมดับเพลิงเบื้องต้นไม่สามารถระงับเหตุได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โค้ดแดงสอง
สักครู่ค่ะ
ประกาศโค้ดแดงสองที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่งอาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสามโค้ดแดงสองที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่งอาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสามโค้ดแดงสองที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่งอาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสาม สวัสดีค่ะ จากสถาบันราชานุกูลนะคะ ขณะนี้เกิดเหตุไฟไหม้ที่อาคารผู้ป่วย ออทิสติกหนึ่งนะคะ อาคารชมพูพันทิพย์ค่ะ ที่สถาบันราชานุกูลค่ะ อ่าถ้ามาถึงให้เข้าทางด้านประตูสองตรงประชาสงเคราะห์เลยนะคะ จะมีรปภคอยบอกอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเจ้าที่ดับเพลิงสุรศักดิ์สามนายครับรถดับเพลิงถึงที่เหตุครับทราบสถานการณ์หน่อยครับ
สถานการณ์ตอนนี้
อาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ก็คือจะเป็นอาคารสามชั้นครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผมแล้ว
มีทีมดับเพลิงเข้าไปยังครับ
มีแล้วครับ
มีผู้ติดค้างไหมครับ
มีผู้ติดค้าง
หนึ่งราย
หนึ่งรายใช่ไหมครับตอนนี้ทีมดับเพลิงกำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่า
ห้องที่เกิดเหตุเป็นเพลิงไหม้เลยครับ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์พยาบาลนะครับผมขอเจ้าที่นำพาไปที่เกิดเหตุนะครับ
ได้ค่ะ
ขณะนี้พบเพลิงไม่สามารถระงับเบื้องต้นได้ ตอนนี้ใช้ถังดับเพลิงหมดไปแล้วครับ ครับขอให้ทางทีมดับเพลิงสนับสนุนด่วนครับ
ดับเพลิงห้องไหนครับ
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ ตรงมุมนี้นะครับ
อ่ะทีมดับเพลิงตามมา
ทีมดับเพลิงครับทีมดับเพลิง
ในพื้นที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อยเบื้องต้นได้รับรายงานว่ามีผู้ติดค้างเป็นแม่บ้านจำนวนหนึ่งรายเจ้าหน้าที่สถาบันให้การช่วยเหลือส่งมอบโรงพยาบาลนำของพยาบาลและส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ห้านายทุกคนปลอดภัยครับผม
แจ้งจากกองอำนวยการประกาศยกเลิกโค้ดแดงเนื่องจากสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประกาศยกเลิกโค้ดแดงที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่งอาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสาม
ตอนนี้เหตุการณ์สงบแล้ว มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและได้รับความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ยกเลิกโค้ดแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โค้ดแดงที่หอผู้ป่วยออทิสติกหนึ่งอาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสาม เนื่องด้วยสามารถระงับเหตุเพลิงไหม้ได้แล้วเหตุการณ์สงบสามารถกลับเข้าปฏิบัติงานได้ยกเว้นพื้นที่อาคารชมพูพันทิพย์ชั้นสามขอบคุณค่ะ
ควันออกมาจากบริเวณหลังชั้นวางเอกสารหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ระงับเหตุก็ได้ทำการดับเพลิงไปเบื้องต้นแล้วแต่ไม่สามารถดับได้ขณะเดียวกันหัวหน้าพยาบาลแจ้งประชาชนที่เข้ามาใช้บริการให้อพยพออกจากภายในตึกอย่าง ล่าว เจ้าหน้าที่รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ได้ช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจำนวนทั้งสิ้น สามสิบหก คน ออกมายังพื้นที่ปลอดภัยและจุดรวมพล เจ้าหน้าที่ประสานงานแจ้งขอความช่วยเหลือจากสถานีดับเพลิงสุรสารและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงในเวลา สิบนาฬิกา ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ดับเพลิงเข้าตรวจสอบและระงับเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่เกิดเหตุ เพลิงสงบ ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรกระแสไฟฟ้า ที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าพลิกหนึ่งคน ไม่มีผู้เสียชีวิต